วัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุดวัดหนึ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้รายการชาวดินพากินพาเที่ยว จะพาไปเที่ยวชม วัดใหญ่ชัยมงคล
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่จะมากราบไหว้บูชากันค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านชยาวุฒิจันทรท่านอธิบดีกรมที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ ท่านก็จะมาแนะนำนะคะเล่าประวัติความเป็นมาของที่นี่ให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ
ถามว่าทำไมผม ถึงชวนมาเที่ยวอยุธยาก็ต้องเรียนให้ทราบว่า เกือบสามสิบปีมาแล้วเนี่ยผมเคยรับราชการอยู่ที่อยุธยานะ
ค่ะ อืมค่ะ
สมัยยังเป็น ซี สี่ อยู่สมัยก่อนเขาเขายังเป็นระบบ สี่ ก็เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยู่สองปีก็ เอ่อเรียกว่าเที่ยวจนปรุนะทั้งเที่ยวเองทั้งมาราชการนะบางทีก็ แขกต่างประเทศ นะครับหรือว่ามี แขกของท่านผู้ว่าการจังหวัดมาเนี่ยผมก็มักจะได้รับมอบหมายให้พาไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เพราะอยุธยาเราเป็นเมือง นครหลวงเก่านะสิ่งเก่าแก่เยอะวัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ในโบราณ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยนู่นนะสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือสมเด็จเจ้าอู่ทองเมื่อปีประมาณพศหนึ่งพันเก้าร้อยซึ่งเป็นปีที่แรกตั้งของกรุงศรีอยุธยานะ จากเดิมเนี่ยเมืองอยุธยาตัวพระราชวังนี่ไม่ได้อยู่ที่เกาะเมืองอยุธยานะ ที่ที่เป็นพระราชวังโบราณนี่นะแต่เดิมเนี่ยอยู่ในย่านนี้ที่เรียกว่าเมืองอโยธยาศรีรามเทพนคร นะครับแล้วก็ สันนิษฐานว่าเกิดโรคระบาดใหญ่โรคหาไม่ได้ใช้คำหยาบนะ
ค่ะ
คนโบราณเขาเขาเรียกโรคอหิวาตกโรคว่าโรคหาเพราะคนตายเยอะแล้วก็มีมีเจ้าอยู่องค์หนึ่งเนี่ยก็สิ้นพระชนอยู่ชื่อว่าเจ้าแก้ว นะฮะเสด็จที่วงคตไปก็ เจ้าอู่ทองก็โปรดให้จัดงานพระศพพระบรมศพขึ้นของเจ้าแก้วขึ้นที่ที่วัดนี้แล้วก็สถาปนาวัดที่ขึ้นชื่อว่าวัดป่าแก้วซึ่งต่อมาก็ เป็นที่เคารพสักการะของคนอยุธยาในสมัยโบราณมากนะครับเป็นที่ตั้งของ พระสังฆาธิการ ที่มีผู้คนเคารพนับถือ กันมากคือสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วนะถ้าใครที่เป็นนักประวัติศาสตร์ก็คงจะเคยได้ยินละแล้วก็ที่ พระอุโบสถ ของวัดป่าแก้วแห่งนี้นะซึ่งอยู่ทางด้านเบื้องหน้าด้านขวามือเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมกันเนี่ยนะตอนนี้กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่ก็เป็นวัดที่เป็นเป็นพระอุโบสถที่ที่มีส่วนสำคัญมากในประวัติศาสตร์ไทยเพราะว่าเป็น สถานที่ที่สมเด็จพระเทียนราชาซึ่งเป็นเจ้าชายพระองค์หนึ่งของอยุธยาเนี่ยแหละได้ เข้ามาเสี่ยงเทียนอธิษฐานกับคณะผู้ก่อการที่จะทำการรัฐประหาร
ค่ะท่านคะตอนนี้เราอยู่ที่พระอุโบสถที่ท่านเคยเล่าว่ามีการเสี่ยงเทียนใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ก็ตรงนี้นะ ก็มีความสำคัญเพราะว่า ในอดีตเนี่ย สมเด็จพระเทียนราชาซึ่งพระองค์ท่านทรงเป็น พระราชโอรส ของ สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองหรือสมเด็จ พระหน่อพุทธางกูร นะเป็นมีพระศักดิ์เป็นพระอนุชาของสมเด็จพระชัยราชาธิราชซึ่งเป็นกษัตริย์อยุธยาขณะนั้นแต่ว่าต่างพระราชมารดากัน ระหว่างที่สมเด็จพระชัยราชา ครองราชย์แล้วก็ ท่านสวรรคตลง พระแก้วฟ้าขึ้นครองราชย์ซึ่งเป็นพระโอรสยังทรงพระเยาว์มากขึ้นขึ้นขึ้นครองราชย์แล้วต่อมาก็สวรรคต ขุนวงศาธิราชซึ่งเป็นชู้รัก ของท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ ขึ้นครองราชย์เป็นเป็นกษัตริย์ต่อเนี่ยนะ ช่วงนั้น พระเทียนราชาทรง ผนวดอยู่ นะครับแล้วก็ทางบรรดาขุนน้ำขุนนางเห็นก็บอกว่าเอ๊ะมันอย่างนี้ไม่ได้แผ่นดินอย่างนี้ไม่ได้ นะขุนวงศาธิราชซึ่งไม่ได้เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์มาขึ้นครองราชย์เนี่ยยอมไม่ได้นะก็รวมตัวกันแล้วก็ไป ทูลเชิญพระเทียนราชาว่าให้ขึ้นครองราชย์นะพระเทียนราชาก็ไม่มั่นพระทัยก็บอกมาเสี่ยงเทียนกันอยู่ในพระอุโบสถนี้ก่อนนะก็ให้จุดเทียนขึ้นเทียนเล่มหนึ่งเป็นของสมมุติพระเทียนราชาอีกเล่มหนึ่งเป็นของขุนวรวงศาธิราชบอกเทียนเล่มไหน ดับทีหลังแสดงว่าคนนั้น มีบุญบารมีสูงกว่าบุญญาธิการเหนือกว่าก็ปรากฏว่าเทียนของพระไทยพระเทียนราชาดับก่อน นะขุนพิเรนทรเทพซึ่งเป็นขุนนางที่เป็นมีบทบาทสำคัญในการที่จะ เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็โกรธบอกบอกแล้วว่าอย่าเสี่ยงนะให้ลุยเลยไม่เชื่อแล้วท่านก็สบถแล้วท่านก็ คายชานหมากทิ้งปรากฏชานหมาก ไปดับไปโดนเทียนของขุนวงศาธิราชดับก็เลยถือว่าเป็นโชคเป็นชัยเอาและขุนวงศาธิราชกับเทียนดับเหมือนกันโดยแบบลูกฟุกอย่างนี้นะก็คณะผู้ก่อการก็เกิดกำลังใจ ก็เลยตัดสินใจทำการรัฐประหารนะรอบปรงพระชนขุนวรวงศาธิราชแล้วก็ทูลเชิญพระเทียนราชาขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะอันนี้ก็คือประวัติความเกี่ยวข้องของพระราชวงศ์ในกรุงศรีอยุธยานะว่าอยู่ที่วัด ใหญ่ชัยมงคลนี่แหละหรือวัดป่าแก้วในแต่โบราณเนี่ยก็ก็มีส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้
ก็ได้รับฟังกันไปนะคะ ถึงประวัติต่างๆ ความเป็นมาต่างๆนะคะ ของวัดใหญ่ชัยมงคลกันไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะบริเวณรอบๆวัดกันต่อเลยค่ะ
เอาละเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลที่ใหญ่โตมโหฬารเนี่ยนะเกี่ยวพันมีและมีความสำคัญยังไงกับสมเด็จพระนเรศวรก็ต้องย้อนไปถึงที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะว่าจาก สมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยครองราชย์เสร็จพอถึงปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยสมเด็จพระมหาพระมหาธรรมราชาสวรรคต พระนเรศวรซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์โตก็ขึ้นครองราชย์ปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ พระเจ้านันทบุเรงซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าบุเรงนองซึ่งยกทัพมา มาเรียกว่ามา ยึดกรุงศรีอยุธยาจนเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยนะ พระเจ้านันทบุเรงครองราชย์ปุ๊บก็รู้ว่า เมืองสยามหรือกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ผลัดแผ่นดิน นะก็โปรดให้พระโอรส ก็คือมังกยอชวาหรือ ประวัติศาสตร์ไทยอาจจะเรียกกันว่ามังสามเกียรติแต่คนไทยเนี่ยรู้จักโดยเฉพาะบทเรียนประวัติศาสตร์สมเด็จพระมหาอุปราชานะซึ่งเป็นอุปราชของของพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยก็ยกทัพมาแล้วก็หมายที่จะบดขยี้กรุงศรีอยุธยาของเรานะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็เกณฑ์ไพร่พลพระองค์เป็นนักรบอยู่แล้วนะก็ ส่งบุก ตะลุยทัพของข้าศึกไปจนถึงอยู่กลางทัพเลย นะโดยไพร่พลเนี่ยตามมาไม่ทันแต่ด้วยไหวพริบพระปฏิภาณและ ความ แกล้วกล้าของพระองค์ท่านจะพูดว่าสมเด็จพระนเรศวรท้าสมเด็จพระพระมหาอุปราชาก็คือทำยุทธหัตถีเอาช้างชนช้างกันคือแม่ทัพใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาสู้รบกันไพร่พลจะได้ไม่ต้องรบกันนี่ก็คือไหวพริบของพระองค์ท่านและก็ความกล้าหาญก็รบแล้วก็ส่ง ใช้ของง้าวฟันสมเด็จพระมหาอุปราชาหรือมังสามเกียรติหรือมังกยอชวาที่ว่าเนี่ยคนองค์เดียวกันเนี่ยนะ สิ้นพระชนขาดคอช้างนะครับแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชปีนั้นก็ปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะเสร็จสิ้นสงครามก็ โปรดให้ สร้างพระเจดีย์แห่งนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะที่มีเหนือทัพข้าศึกครั้งสำคัญเลยก็เรียกว่าพระเจดีย์ชัยมงคลวัดนี้ก็ถูกเปลี่ยนชื่อในปีนั้นมาเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล อ่านี่ทางด้านซ้ายมือนี่ก็คือวิหารพระพุทธไสยาสน์ซึ่ง สร้างในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะว่ากันว่าในสมัยนั้นเนี่ย ไว้เป็นที่ปฏิบัติกรรมฐาน นะครับตอนนี้ก็ ก็ องค์พระเนี่ยก็คงจะได้บูรณะขึ้นใหม่นะคนก็มากราบไหว้เยอะนะ มาก็เข้ามาวัดก็จะเจอวิหารพระพุทธไสยาสน์ก่อนเลยก็ก็แวะสักการะกราบท่านก่อน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย อี พี หน้าเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามรับชมกันนะคะ